เต็มเครื่องกระเบื้องแตกอีกแล้วนะครับเก้าวันติดๆแล้วครับกับแนวทางหน้าช่องของผมบาสเทพบอลที่วางไว้ให้กับทุกคนนะครับเมื่อวานนี้ไม่ทำให้ผิดหวังสักตัวเดียวเลยครับก็มาสองครับยกเย้าหนึ่งเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ครับนำโดยแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอินเตอร์ไมมี่มาตามนัดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ไว้เลยนะครับก็มียกเย้าหนึ่งตัวครับคือปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็ชนะแข่ง สองศูนย์ ครับก็ยกเย้ากันไปนะครับโดยรวมแล้วแยกเน้นเห็นผลกำไรทุกวันอยู่แล้วแล้วบวกกันมาเก้าวันติดๆแล้วยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยที่ตามไปสำหรับหน้าช่องครับมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับหน้าช่องแตกขนาดนี้ไม่ต้องห่วงในครอบครัวเทพบอล วี พี ของผมเลยตามนี้เลยฟินๆจุกๆอิ่มๆจริงๆตัวของผมที่วางแนวทางไว้ให้เมื่อวานนี้นะครับสองชุดโครงการครับโครงการ over score เต็มเวลาแล้วก็โครงการใหญ่ของผมระดับ ห้าเค มาทั้งหมดเลยและตัวซุปเปอร์ วี พี ครับอย่างอินเตอร์ไมมี่นะครับตัว วี พี อย่างทางด้านของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็มองบนเต็มเวลานะครับคู่นะครับเยอรมัน ยู สิบเก้า เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ทุกอย่างและบอลสดแล้วก็มาสามไม้ติดๆเมื่อวานนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะครับทุกๆคนที่ตามกันไปเมื่อวานนี้นะครับส่วนพี่ๆท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับตามพี่คนนี้เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาเพราะอะไรครับที่พวกที่พวกเขาเข้ามานะครับเพราะความแม่นยำของพวกเรามีความจริงใจให้ในครอบครัวเทพบอล วี พี ของพวกเราฉะนั้นเชิญชวนทุกๆท่านนะครับนะครับเปิดใจเข้ามานะครับครอบครัวเทพบอลของเรายินดีต้อนรับในทุกๆวันเลยเข้ามาแล้วคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ผมมีทางเข้าอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำกันอีกครั้งนะครับนอกจากตัวผมแล้วครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมนะครับมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาแล้วเป็นสมาชิกของผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยอันนี้คือคำยืนยันของผมนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วยครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอล เอฟ ซี จากสปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับค่ำคืนวันอังคารนะครับที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับฟุตบอลยังคงเข้มข้นนะครับและน่าสนใจเหมือนเดิมก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับตัวผมในช่องนี้คัดมาให้ครับสามทีมสามทีมที่น่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันนะครับย้ำว่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมรับประกันผลกำไรให้ในทุกวันนะครับก็คัดสรรมาให้และจะมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้นะครับจะเป็นทีมไหนเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับเราไปที่สนามนะครับแบงก์ออฟอเมริกาสเตเดียมครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้าครับจากโปรตุเกสจะเจอกับทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกครับจากเยอรมันคู่นี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบนะครับต่างประเทศมองว่าไบเยิร์นมิวนิกได้เปรียบครับบังคับชนะในเวลา เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮ ถึงจะยิ้มกันได้ก็เสมอไม่ได้คือตุยนะครับทั้งคู่เคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับบาเยิร์นเอาชนะเบนฟิก้ามา หนึ่งประตูศูนย์ในบ้านของพวกเขานะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับในรายการนี้ครับสองเกมที่ผ่านมาครับทางด้านของเบนฟิก้าเสมอกับโบคาจูเนียร์มาแล้วก็ชนะทางด้านของโอ๊กแลนด์มา หกประตูต่อศูนย์นะครับรั้งอันดับที่สองของกลุ่มนะครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นครับอันดับที่หนึ่งของกลุ่มครับก็ชนะโบคา สองหนึ่ง ครับแล้วก็ชนะโอ๊กแลนด์มา สิบศูนย์ นะครับวันนี้นะครับ ความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่นะครับอย่างเบนฟิก้าครับเจ้านะครับก็จะขาดตัวผู้เล่นครับอย่างนะครับอเล็กซานเดอร์บาร์ครับมานูซินวาเลโตซันเชสครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ตัวแบนหนึ่งตัวนะครับอย่างฟอริติโนนะครับที่ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นกุนซือใหญ่ก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็นำโดยพวกอังเคลดิมาเรียครับจาลูก้าเปเลตินี่นะครับแล้วก็พวกอันนี้ครับอันโตโคคูพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับส่วนทั้งฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับของกุนซือแวงซองคอมพานีนะครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามเช่นเดียวกันนำโดยพวกแฮร์รี่เคนครับแฮร์รี่โคมองพวกนี้ยาเมลมูเซล่านะครับไมเคิลโอลิเซ่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นเดียวกันนะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ฉะกันในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของเบนฟิก้านะครับแปลกหน่อยนะครับวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบทุกอย่างครับโมเมนตัมให้ทุกอย่างและตัวผู้เล่นก็อยู่กันครบด้วยนะครับความได้เปรียบนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่าเบนฟิก้าอยู่แล้วนะครับแต่แรงจูงใจวันนี้นะครับเบนฟิก้ามีแรงจูงใจมากกว่าจริงๆนะครับบาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบไปแล้วนะครับเบนฟิก้าวันนี้ขอเพียงแค่เสมอกับทางด้านของบาเยิร์นพวกเขาก็จะได้เข้ารอบเช่นเดียวกันวันนี้ยังไงเล่นรัดกุมอย่างแน่นอนนะครับเพราะมีแต้มนำทางด้านของโบคาจูเนียร์อยู่นะครับก็แต้มนำมีสี่มีสี่คะแนนส่วนโบคาจูเนียร์มีหนึ่งคะแนนนะครับก็ถือว่านะครับได้เปรียบโบคาจูเนียร์อยู่พอสมควรวันนี้นะครับคิดว่าการปรับไหลลงนะครับของ rate ลงมาเนี่ยสามระดับเลยคิดว่ายังไง เบนฟิก้าผมว่าไม่แพ้ในเก้าสิบนาทียังเสมอกับบาเยิร์นได้นะครับคิดว่าเบนฟิก้ามีความมุ่งมั่นกว่าวันนี้เลือกเชียร์ด้านของเบนฟิก้าไปนะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือชิงแชมป์สโมสรโลกครับเรามาที่กลุ่ม D นะครับไปที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียร์ฟิลด์ครับเป็นด้านของเอสปาร์นะครับทางของของตูนิเซียนะครับจะเจอกับทางด้านของเชลซีของอังกฤษนะครับคู่นี้นะครับคิกออฟเวลา แปดโมงตรงบ้านเราเช้าตรู่วันพรุ่งนี้นะครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเชลซีได้เปรียบค่อนข้างสูงเลยบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับสองประตูคือเฮหนึ่งมุมสามประตูคือเฮเต็มนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการนะครับส่วนฟอร์มในรายการนี้ครับอย่างเอสปานตูนิสนะครับก็ชนะคู่แข่งหนึ่งเกมครับลอสแอนเจลิสแล้วก็พ่ายกับฟลาเมงโกมาหนึ่งเกมนะครับก็รั้งอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนเชลซีครับแพ้ฟลาเมงโกมาเหมือนกันแล้วก็ชนะลอสแอนเจลิสมาเหมือนกันนะครับรั้งในอันดับที่สองของตารางกลุ่ม D ในตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมของพวกเขานะครับวันนี้ทางด้านของตูนิสครับจะไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับก็เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วคือยูเซฟนะครับเบไลลี่นะครับที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกนะครับโรดิโก้โรดิเกสพวกนี้ครับโคนาเต้พวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับทั้งฝั่งเชลซีของเอนโซมาเลสกานะครับวันนี้นะครับจะไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันนะครับก็มี นะครับทางด้านของเวลลี่โฟฟาน่ามีติดโทษแบนตัวเดียวคือนิโคลัสแจ็คสันที่โดนใบแดงในเกมที่แล้วนะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามก็นำโดยพวกนะครับมาดูเก้โคพอลเมอร์เปโดเนโตนะครับไคเซโดพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็รวมถึงตัวใหม่อย่างเลียมดีแลบด้วยนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันอาจจะแปลกหน่อยที่ผมอยากให้มองทางด้านของเอสปานตูนิสไป นะครับจริงอยู่ครับโมเมนตัมทุกๆอย่างให้เชลซีหมดเลยสภาพทีมตัวผู้เล่นระบบการเล่นเชลซีดูดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่แมตช์นี้แมตช์สำคัญของทั้งคู่นะครับเขาอยู่ในอันดับที่สองอันดับที่สามมีสามคะแนนเท่ากันนะครับแล้วก็ลูกได้เสียสูสีด้วยนะครับและแพ้ฟลาเมงโก้มาเหมือนกันวันนี้นะครับคิดว่าภาษีเชลซีดูดีกว่าแต่ด้วยนะครับความมุ่งมั่นของเอสปานผมคิดว่ามีและการการที่เล่นนะครับการที่เล่นเจอกับเชลซีวันนี้ยังไงมุ่งมั่นเล่นเกมรับโต้กลับอย่างแน่นอนนะครับและคิดว่าเอสปานเป็นเกมเป็นทีมที่เกมเกมรับดูดีทีเดียวนะครับคิดว่าสู้ได้นะครับอาจจะแพ้ก็จริงไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ประตูแน่นอนผมมั่นใจเต็มที่เราแค่หูแหว่งนะครับถ้าก็เลือกถ้าเลือกเชียร์เอสปานไปนะครับแต่ผมมั่นใจว่าเราจะกินเต็มๆได้คือแพ้แค่ลูกเดียวนะครับหรือมุมเสมอก็มีให้เห็นนะครับฉะนั้นครับผมมองว่าเอสปานตูนิสวันนี้สู้เชลซีได้ครับจะไม่แพ้นะครับถึงสองประตูอย่างแน่นอนเลือกเชียร์ด้านของเอสปานครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามคู่ปิดท้ายครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเราก็อยู่ที่กลุ่ม B เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นทางด้านของนะครับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ครับจะเจอกับทางด้านของฟลาเมงโกนะครับที่สนามแคมปิ้งนะครับเวิลด์สเตเดียมนะครับวันนี้คิกออฟเวลา แปดโมงเช้าบ้านเราวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับฟลาเมงโกได้เปรียบครับก็เอาชนะต้องเอาชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้หนึ่งประตูคือหนึ่งมุมสองประตูคือเฮเต็มๆนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการเช่นเดียวกันนะครับส่วนฟอร์มในรายการนี้ครับอย่างลอสแอนเจลิสตกรอบไปแล้วนะครับรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มนะครับก็แพ้ทั้งสองเกมแพ้ตูนิสแล้วก็แพ้เชลซีมาส่วนฟลาเมงโกเข้ารอบไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็เอาชนะทั้งเชลซีและตูนิสมานะครับวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมทางด้านของลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกอูโกโยลิสครับนายประตูจอมเก่านะครับกองหน้าก็ตัวนะครับตัวเก่าเช่นเดียวกันโอลิชิลูนะครับก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนฟลาเมงโก้วันนี้นะครับหมุนเวียนนักเตะอย่างแน่นอนเพราะพวกเขาตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วนะครับก็นะครับพร้อมจัดชุดนะครับน่าจะเป็นชุดสำรองนำโดยพวกเปโดโยโกเม่พวกนี้นะครับอาราโฮพวกนี้นะครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันอาจจะแปลกหน่อยนะครับอยากให้มองด้านของลอสแอนเจลิส เอฟ ซี มากกว่า นะครับวันนี้นะครับถึงจะตัวผู้เล่นอาจจะเป็นรองระบบทีมอาจจะเป็นรองเพราะฟลาเมงโก้แข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ฟลาเมงโก้เข้ารอบไปแล้ววันนี้หมุนเวียนนักเตะและคิดว่านะครับทีมอย่างลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ยังไงก็เต็มที่อยู่แล้วครับพอเล่นในสหรัฐอเมริกาเล่นในบ้านนะครับในประเทศของตัวเองมองว่านะครับพวกเขาเต็มที่แล้ววันนี้กับฟลาเมงโก้อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่คิดว่าน่าจะยื้อเสมอได้มุมเสมอกว้างมากที่สุดผมคิดว่าสู้กันได้นะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ด้านของลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป สาม ทีมหน้าช่องครับที่ตัวผมบาสเทพบอลคัดสรรมาให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักรับประกันผลกำไรให้ในค่ำคืนนี้นะครับก็เลือกเชียร์ด้านของเบนฟิก้านะครับเอสเปรานตูนิสนะครับแล้วก็ลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ครับเป็น สาม ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมครับบาสเทพบอลที่กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ไม่มีเหตุผลนะครับไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับและฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหน เอฟ ซี ท่านใดครับอยากได้มากกว่านี้มากกว่าตัวหน้าช่องผลงานเทพบอลเรามีให้เห็นทุกๆวันอยู่แล้วเปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมนะครับปัดขวาเล็กน้อยมีทางเข้าครอบครัวเทพบอล วี พี เราอยู่ในทุกๆวันรับแนวทางดีๆทีเด็ดให้ทุกวันจริงๆนะครับฟินจุกๆกันทุกวันจริงๆฝากกันไว้นะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ